สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับก็วันนี้มหากาพย์ IRIG <laughs> มหากาพย์ IRIG เรื่องอะไรนะฮะก็เนื่องจากนะน้องๆหลายๆคนที่ถามมาว่าผมจะซื้อ IRIG ตัวไหนที่มันแบบจะไม่มีปัญหาอันนี้ผมก็เลยเงงเลย <laughs> ผมจะตอบยังไงนะฮะว่าผมมันหน้ามืดนะก็ตอนนี้ผมมี IRIG อยู่2ตัวนี้เคยทำคลิปมาก่อนละตัวนี้ที่เป็น ผมก็จะบอกว่ามันเป็นของแท้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาส่องกันผมได้ใช้แบบ กล้องนี่กล้องจุลทรรศน์ นี่จะขยายดูกันว่าไอ้วงจรที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า ให้มันละเอียดไปเลย <laughs> แต่เนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่กล่องมันนะตัวที่เห็นเนี่ยที่ผมใช้มาก่อนนะตัวนี้นะที่ไอเป็น IRIG ใช้มาก่อนนี่คือทำคลิปเยอะมากนะแล้วน้องหลายคนบอกว่าซื้อที่ไหนอันนี้ จำไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะว่าช่วงก่อนๆเนี่ยมันก็ราคาหลักร้อยอะประมาณนั้นนะแต่ในนี้มันราคาหลักสิบอันนี้ราคาหลักสิบ แต่ว่าตอนที่ซื้อมาผมไม่แน่ใจแล้วมัน10เท่าไหร่ <laughs> นี่ กล่องอะไรมันก็จะดูแบบเอาง่ายๆ ภาพมันจะเบลอเบลอเบลอนะเนี่ยภาพมันจะเบลอเบลอ ก็คือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้ก็คงเรียกว่างานก๊อปปี้แล้วกัน มาดูหน้าตามันก่อนนะฮะเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาก็พยายามที่จะก๊อปปี้ให้เหมือนแล้วเนาะ นี่ เขาก็มีซองมีอะไรข้างในเหมือนกันแต่หลักๆแล้วหน้ากล่องจริงภาพมันแบบไม่ค่อยชัดนะมันเบลอๆนะฮะ ก็นี่ มีคู่มือเหมือนกัน แต่คู่มือของผมอ่ะอันนี้ไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย สำหรับตัวนี้ที่ใช้มาก่อนแรกๆเนี่ยมันไม่รู้อยู่ไหนละกล่องมันนะฮะ ไม่แน่ใจว่ากล่องเป็นใสๆดูด้วยหรือเปล่านะ นี่อ่ะ ไก่ข้อหนึ่งที่เห็นได้ชัด เห็นไหมฮะดูความแตกต่างชัดไหม ตัวเนี้ยพลาสติกเงาเงานะ ตัวหลักร้อยของผมนะพลาสติกมันจะเงาเงาไอ้นี้มันจะด้านด้านนี่ ไอ้นี้ด้าน ตัวราคาหลักสิบเนี่ยมันจะด้านด้านแล้วก็ดูรู้สึกว่าคำว่า IRIG มันจะ ใหญ่กว่าเล็กน้อยเห็นไหม ก็ถ้าบอกไปเปรียบเทียบกันนั้นก็คงจะยากแล้วก็ดูว่า งานพิมพ์กับพลาสติกเนี่ยมันต่างกันชัดเจนเลยมัน อันนึงมันดำเงาเนี่ยเห็นไหมดำเงาเหมือนแบบงานดีงานของแพงหน่อยอะว่างั้นเถอะไอ้นี้ งานแบบว่า พลาสติกแบบถูกหน่อยเพราะมันขายราคาถูกเนาะขายหลักสิบไอ้นี้ขายหลักร้อย <laughs> ต่างกันเดี๋ยวดูว่ามันต่างกันข้างในตรงไหนอีกนะตัวขั้วอะไรเนี่ยตัวนี้ยังใหม่กว่าเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะตัวนี้ใช้ประจำอยู่นะฮะ IRIG ตัวนี้เงาเลย มันโฟกัสหน้าผมนี่เห็นไหม ตัวนี้ใหม่นะเงาตัวนี้เก่าแล้วมันเย็นแล้ว สายเสยก็ไม่เท่ากันนะ นี่ ไอตัวที่เป็นของถูกกว่าเนี่ยมันสั้นกว่านะสั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ตัวนี้ก็จะยาวกว่านะ ยาวกว่าพอสมควรเลย น่าจะประมาณสัก กี่เซนนะ สองเซนได้ประมาณ2เซนได้ความยาวนะที่ยาวกว่า นะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะด้วยวิธีการเดี๋ยวส่องกล้องเนี่ยส่องกล้องเข้ามา เดี๋ยวจะส่องกล้องแบบนี้เลย ให้เห็นว่า ข้างในเนี่ย มันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างหรือเปล่าแล้วเราจะซื้อของก๊อปได้ไหม จะสบายใจหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นโอเคปะไปดูเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาปึ๊บ ทั้งสองอันนี้คือเหมือนกันนะตรงที่มีน็อตตัวเดียวเหมือนกันนะน็อตมีน็อตตัวเดียวเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะไขน็อตมันนี่ แกะดูข้างในกันจะๆไปเลย เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูขึ้นมาด้วย พอดีข้างบนเนี่ยไม่ได้เปิดไฟนะมันจะมืดนิดนึง ก็มันก็ แงะออกมา นี่นะ ตัวนี้ ผม อย่างที่บอกนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวบอกว่าตัวนี้เป็นตัวของแท้เลยก็เดี๋ยวคนก็จะว่าว่าเอ้ยมันก็ปลอมเหมือนกันวะประมาณนี้ก็จะมีแบบนี้นะ <laughs> อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าได้มานานแล้วใช้มานานแล้วนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับตัวนี้ไม่ค่อยมีสัญญาณรบกวนอะไรประมาณนั้นไม่ค่อยมีเสียงวีดไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้นะอ่ะ นี่แกะแล้วนะ เดี๋ยวมาดูในกล้องกัน ตัวนี้ ของหลักร้อยนะครับ ผมจะส่องเข้าไปในกล้องเดี๋ยวบันทึกไปด้วย อันนี้ถือว่าเป็น ของ ผมก็เรียกไว้ของแท้ก่อนนะนี่มันมีทรานซิสเตอร์อยู่นี่ด้วยนะนี่ 2PV มีทรานซิสเตอร์อยู่ตัวหนึ่ง ตัวอื่นๆก็จะเป็น resistor นะฮะแล้วก็มี capacitor นี่แล้วก็มี L นะฮะตัว ขาวๆนั่นนะคือ L ตัวที่มีเลขก็จะเป็น ทรานซิสเตอร์นะฮะ เขาก็มีเยอะอยู่นะตัว Q นี่เขาเขียน Q คือ ตัว ทรานซิสเตอร์นะฮะ อันนี้สายแพรเขาก็ดีอยู่แล้วก็ติดกาวไว้ด้วยนะนี่คือ เหลืองๆนี่คือกาว ก็มีตัว mark ชัดเจนนะ FB2 FB3 C3 มาก็คือ capacitor อันนี้คือขั้วของที่เขาทำมา นี่ FA5 อะไรเนี่ย อันนี้คือแจ็คหน้าดำๆเนี่ย แจ็คหูฟัง ที่ออกมันเขียน J3 J3 แล้วก็นี่อะไรไม่รู้อะ น่าจะเป็น L ตัวนี้นะฮะ T2 ตรงนี้ติดกาวหมด เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ด้านข้างตรงนี้ นี่ ด้านข้างตรงนี้เขาเขียนคำว่า IRIG นะฮะ ใช่ไหมเดี๋ยวสลับด้านดูก่อน กลับด้าน นี่ เขียนว่า IRIG แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะตัวอะไรไม่รู้อ่ะ IRIG V4 เนาะมองเห็นเนาะนี่แบบนี้ส่วนด้านหลังเป็นนี้แต่งานก็ งานแบบ ละเอียดอยู่นะงานเนี้ยบดี นี่ โอเคอันนี้ จะเรียกว่า ตัว ของแท้ก็แล้วกัน <laughs> เขาคิดว่าน่าจะเป็นของแท้ มาอีกตัวหนึ่งนี่ ตัวดำด้านดำด้าน อันนี้ดำด้าน น็อตก็ไม่เหมือนกันนะเนี่ยน็อตตัวนี้เป็นข้างหลังเป็นแบนๆเพราะตัวนั้นน่ะมันไม่ได้แบนแบบนี้ น็อตตัวนี้แบนเลยอ๋อแล้วอีกอย่างคือขั้ว ข้างในเนี่ยเห็นไหมเป็นสีทองเนี่ยขั้วข้างในนี้เป็นสีทอง แต่ตัวนี้ขั้วข้างในเป็นพลาสติกนะสีดำเฉยๆนะครับ นี่ ยกให้ดูอีกที นะ เห็นปะขั้วนี้เป็นสีทองขั้วนี้เป็นพลาสติกดำๆอันนี้สำหรับงานหลักสิบนะที่เป็นสีทอง แกะดูเดี๋ยวแกะดู ว่าวงจรเป็นยังไง เพื่อความชัดเจนนะน้องๆหลายคนที่จะถามผมก็จะ บอกว่าคือผมจำร้านซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่ามันนานมากแล้วมันก็อยู่ในพวก Lazada พวกอะไรนี้แหละแต่มันเป็นร้านขายเครื่องดนตรีอะเมื่อก่อนเนี้ยจริงๆแต่ไม่รู้ว่าร้านอะไร อ่ะแกะออกมาแล้ว วางก่อนนะ อ่ะเอาออกจากซองเลย เพราะว่าตัวอะไรเนี่ยเหมือนก็จะก๊อปปี้เดียวกันนะฮะ อย่างที่บอกคือพลาสติกไม่เหมือน ด้านหลัง นี่ปริ้น ปริ้นก็ดีนะไม่ใช่แย่ นี่ไง เหมือนกันทุกอย่างแต่นี่เป็นช่องโหว่นะเมื่อกี้ที่ถ่ายอันแรกเนี่ยมันจะไม่มีช่องแบบนี้ มาดูด้านหน้า สายก็ถือว่าดีเลยเหมือนกันเลยนะสายตัวเนี้ย สายที่เขาใช้สายทองแดงนะฮะเดี๋ยวผมโฟกัสนิดนึงก่อน เนี่ยสายทองแดงเนี่ยเขามาดีเหมือนกัน ก็มีอุปกรณ์อยู่ด้วยนะนี่ในนี้ ลายปริ้นเขาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับ งานหลักสิบเนี่ยเขาเขียนเหมือนกันเลยนี่ F B 3 C 3เหมือนกัน คือแบบแทบจะ Copy แบบ 100% เลย มีทรานซิสเตอร์เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่มีเบอร์บอกนะฮะ Q เหมือนกันเลย เดี๋ยวนะดูก่อน พยายามจะโฟกัสก่อน มองไม่เห็น ตัวนี้ปริ้นดีเลยอ่ะมี112 103อะไรนี้นะ ก็มีทรานซิสเตอร์มี capacitor มี resistor พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำแบบทำหน้าที่เหมือนกับตัดสัญญาณรบกวนนะเนาะมากกว่าแล้วก็ เขาเรียกว่าทำ low สัญญาณ ย่าน low นะฮะเพื่อให้ออกชุดหูฟังนี่ J3 เขียนแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ มีอะไรแตกต่างบ้างผมจำไม่ได้ละเนี่ย ด้านโค้งด้านข้างนี่เหมือนกันเลย ตรงนี้ ลายปริ้น อาจจะเลอะนิดนึง อันนี้เหมือนกับน่าจะเป็น ใช้ ฝีมือแรงงานจี้มากกว่านะฮะเพราะว่าดูไม่ค่อยสะอาดนะฮะ อันอื่นจะเป็นชุบหมดนี่ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน มีไหม คำว่า IRIG ไม่มีนะฮะไม่มีทั้งสองข้างเลย ไม่มีคำว่า IRIG เลย ทั้งสองข้างอันนี้ดูด้านข้าง เดี๋ยวผมจะเอาตัว ที่คิดว่าเป็นของแท้มา คู่กันนะสลับไปนะ เลื่อนไป นี่ ตัวนี้มองเห็นทรานซิสเตอร์ชัดเจนเนาะ เป็น G2P อะไรเนี่ย เหมือนกันเลย บอร์ดทุกอย่างเรียกว่าก๊อปปี้กันมา แทบจะ 100% เลย มา 472 R5 อะไร R4 C3 VB เหมือนกันเลยอ่ะ นี่ต้นทุนมันต่ำกว่านะฮะแต่ว่าปริ้นอะไรเขาทำมาเหมือนกันเป๊ะเลย มีทรานซิสเตอร์มีวงจรมีอะไรเหมือนกันหมดนะ นี่ แต่ตัวนี้อย่างที่บอกนะเขามีกาวด้วยมีกาวใส่มาด้วยนะ ก็คือกาวร้อนเนี่ย เพื่อไม่ให้มันขั้วมันหลุดง่ายๆนะฮะขั้วของสายทองแดง นี่ ย้อนกลับไปอีกทีคือปริ้นอ่ะดีทั้งคู่เลยต้องบอกว่างั้น472เหมือนกัน ใช้ค่าแทบเดียวกันหมดเลยแต่ตัวเนี้ยไม่เห็นแค่นั้นเองนะตัวทรานซิสเตอร์ Q1 เนี่ยมองไม่เห็น ว่าใช้อะไรแต่สำหรับงานที่หลักร้อยเนี่ยมันมองเห็น เป็น G2P แต่ตัวนี้มองไม่เห็น เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร2เหมือนกันนะเหมือน 2P เหมือนกันแต่เป็น 2PN อันนี้ 2PN นะฮะมองเห็นนะ ผมมองเห็น <laughs> 2PN นะฮะ ใช่เป็น 2PN นอกนั้นอื่นๆเหมือนเลย มี112อยู่ข้างๆนี่ อ๋อ112อันนี้122อ่ะ อันนี้122นะมันดูเคลือบๆหน่อย ใช่ไหมเดี๋ยวดูตัวนี้122หรือว่า1อ๋อ122เหมือนกันเลย ค่าอะไรเหมือนกันหมดเลยที่เขาใช้มานะฮะ122 103เหมือนเป๊ะ ค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆเหมือนกันเป๊ะนี่ สำหรับ2ตัวนี้ แต่ ตัวที่ใช้งานเนี่ยไอตัว ราคาหลักสิบเนี่ยเดี๋ยวผมหยุดก่อน รู้สึกว่ามันจะ มีเสียงวีดแล้วก็ มันเหมือนจะขยายสูงกว่านะฮะขยายสูงกว่าแต่สัญญาณไม่ค่อยคมเท่ากับตัวนี้นะฮะตัวที่ซื้อมาหลักร้อยนะฮะ เนี่ยปิ้นเปิ้ลเขาก๊อปปี้มาเหมือนเป๊ะเลย เขาคัดลายมาเหมือนกันเป๊ะ มีอีกอันนึงข้างหลัง มีพิมพ์ตัวนี้มีพิมพ์นี่มองเห็นไหม แค่นี้นะมีพิมพ์อยู่เนี่ย นี่พิมพ์อยู่ด้านบน ตัวนี้ไม่มี ตัวที่เขียน IRIG เนี่ยตัวหลักร้อยอ่ะไม่มี แต่มีเขียนว่า IRIG อยู่ตรงนี้ นี่ ตรงด้านข้างตรงนี้แต่ตัวนี้ด้านข้างไม่มีเขียนว่า IRIG อ่ะ เดายากเลย <laughs> อุปกรณ์อะไรเนี่ยเขาใส่เหมือนกันเป๊ะเลยผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะมีต่างตรงนี้อีกจุดหนึ่ง มาตัวขั้วนี้ไม่เหมือนกันตัวนี้ขั้วนี้เปลือยออกมาแต่ตัวนี้เป็นทึบหมด ตัวหลักสิบอ่ะมันเปลือยๆนะฮะเปลือยเห็นมองเห็นขั้วอยู่ด้านนอกแต่ตัวนี้เป็นทึบหมด นะเทียบกันง่ายๆตัวหนึ่งมีกาวกับตัวหนึ่งไม่มีกาวนั่นแหละ ติดกาวนะไม่ใช่กาวแต่ปิ้นเปิ้ลเหมือนกันเป๊ะสำหรับตัวหลักสิบกับหลักร้อยนะฮะ ปิ้นก็ความยาวเท่ากันเพราะว่าเขาน่าจะ ก๊อปปี้มาแต่ตัว ชุดออกหูฟังไม่เหมือนกันตัวนี้จะสั้นตัวนี้ใช้อุปกรณ์เป็นตัวสั้นกว่าตัวนี้เป็นตัวยาว ตัวหลักร้อยเป็นตัวยาวตัวหลักสิบเป็นตัวสั้น ต่างกันบ้างเล็กน้อยนะฮะ แทบจะเหมือนกันนะฮะเลย <laughs> เหมือนกันทุกอย่างเลยในปริ้นแล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่เขาให้มาใส่มาในตัวนะฮะก็ บอกได้ยากว่าที่บอกว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะมันใช้ได้ทั้งคู่อะที่ผมเอามาลองมันใช้ได้ทั้งคู่แต่ตัวที่เป็นหลักสิบเนี่ยอาจจะแบบเปิดสัญญาณนิดเดียวมันก็จะมีเสียงแบบวีดสำหรับ เวลาเล่นเอฟเฟกต์ในโทรศัพท์ประมาณนั้นเนาะแต่ตัวที่นั้นก็จะไม่มีปัญหานะฮะมันก็ ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวอุปกรณ์กับตรงไหน <laughs> เหมือนกันอันนี้ก็เลยตอบไม่ถูกจริงๆว่า ควรจะซื้อตัวไหนอะนะแต่นี่หลักสิบอะมันก็มีวงจรเดียวกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลย ก็วิจารณญาณเอาแล้วกันถ้าเกิดว่าใครใช้แล้วเสียงมันวีดหรือมีสัญญาณรบกวนมากกว่าก็คิดว่า มันคงสู้หลักร้อยไม่ได้เนื่องจากอุปกรณ์ที่เขาใช้มันอาจจะ มีคุณภาพที่ต่างกันบ้างหรือเปล่าประมาณนั้น นี่สำหรับ IRIG นะฮะที่เห็นได้ชัดหลายๆคนบอกว่าซื้อมาแล้วต่อมันไม่ค่อยติดหรือว่ามันมีเสียงรบกวนมันอะไรแบบนั้นเนี่ยผมก็เลยมาเจาะให้ดูว่าในวงจรจริงๆแล้วมันมีอะไรบ้างเฮ้ยเหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกันทุกอย่างตัวพิมพ์ตัวอะไรก็อาจจะ ไม่ได้ปั๊มเหมือนกันแค่นั้นเองแต่ว่าอุปกรณ์อะไรที่ลายปริ้นลายอะไรเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs> วิจารณญาณเอาแล้วกันนะฮะว่าไหนของแท้ของปลอมแต่อย่างที่บอกคือไอ้ของ งานพลาสติกที่ว่าดีๆหน่อยอ่ะก็ใช้งานได้ดีกว่าที่ผมถ่ายคลิปหลายๆคลิปก็ใช้ตัวนั้นแต่ตัวนี้มันเป็นงานเปรียบเทียบที่ซื้อมาเปรียบเทียบให้ดูมันก็เลย ไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่แต่ตอนนั้นก็คือลองแล้วมันมีสัญญาณรบกวนมากกว่านั่นเองมีเสียงวีดบ้างตอนที่เราเปิดเอฟเฟกต์ในโทรศัพท์พวกอะไรเหมือนเช่นเราเล่น GarageBand พวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะสัญญาณมันแรงกว่านะผมว่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะทรานซิสเตอร์มันไม่เหมือนกันหรือเปล่ามันเป็น มันลงท้ายด้วย N 2P อันนี้ 2PG อันนี้ 2PN อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่แน่ใจโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะ <laughs> รู้ไม่รู้เป็นประโยชน์หรือเปล่าก็โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ